ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ สิบ มกราคมนะครับ นี่เป็นพานท้ายด้ามสั้นต่อท้ายพับทั้งสองตัวเลยนะครับ มาดูตัวแรกครับ เป็นไม้สักเคลือบสีมะเกลือนะครับ ใส่ชุด ซี แซด สี่ห้าเจ็ด นะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ ใช้ขอบไกเดิมได้เลยนะครับ ทำร่องไปให้แล้วครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่นะครับ พร้อมแกะลายหน้าหลังนะครับ มีร่องโชว์ลำสามร่องนะครับ ท้ายพับ เอ็ม สี่ ลายงูนะครับ ยืดหดได้หลายระดับครับ เลือกใช้ตามความถนัดนะครับ ตัวนี้เป็นไม้สักเคลือบสีมะเกลือนะครับ ส่วนอีกตัวเป็นไม้สักเหมือนกันนะครับ ทำสีดำ ใส่ชุด ซี แซด สี่ห้าห้า นะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ ตัวนี้ลูกค้ารับครอบไกอาลูเพิ่มด้วยนะครับ สีดำ ไม่ขึ้นสนิมนะครับ อันนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ พานท้าย เอ็ม สี่ รองแก้มปรับระดับนะครับ ทรงนี้ ยืดหดได้เหมือนกันครับ หลายระดับ รองแก้มปรับขึ้นลงได้นะครับ โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ราคาไม่แพงครับ รับทำหมดนะครับ ซี แซด สี่ห้าสอง สี่ห้าห้า สี่ห้าเจ็ด นะครับ ด้ามสั้นต่อท้ายพับหรือทรงยาวนะครับ ทักเข้ามาก่อนได้ครับ โอเคครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.